สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ฝนตกเมื่อกี้มานะครับตอนที่ผมไลฟ์ เวลา 18 นาฬิกานะครับผมจะเริ่มไลฟ์ประมาณ 18 นาฬิกา 10 นาทีวันนี้นะครับ เกิดการฝนตกแป๊บเดียวประมาณ 20 นาทีนะครับ น้ำ ท่วมทันทีเลยครับตกแค่ 20 นาทีตกแรงมากนะเมื่อกี้จัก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 หลายบ้านท่วมกันทั้ง หมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็ มีแต่น้ำเต็มบ้านไปหมด เกือบทุกหลังนะครับบางคนก็ เข้าไปนอนไม่ได้นะครับเปียกที่นอนเพราะที่มันต่ำนะครับ ที่มันต่ำเนื่องจากฝนตกแรงมากเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งวันก่อนก็มีสะสมน้ำไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับวันก่อนก็ท่วมมารอบหนึ่งนะครับ อันนั้นเก็บอะไรขึ้นไม่ได้เลยเพราะน้ำมันมาไวมากนะครับเพราะอยู่ติดกับคลอง ตรงนี้จะเป็นคลองลาดกระบังติดกับสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศในรอบ รอบ บ้านครับหรือหน้าบ้านของทุกๆบ้านในหมู่บ้านของเรานะครับส่วนมากก็จะเป็นต่ำแล้วจะเอา อิฐบล็อกกั้นตรงข้างหน้าไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำเข้านั่นเองนะดูบ้านนี้นะครับมาดูบ้านนี้ บ้านนี้เต็มไปหมดนะครับแล้วข้างในก็เข้าไปหมดที่นอนไปหมดเลยนะครับ คือบ้านมันต่ำนะครับต้องเทปูนนะครับขึ้นมาเพื่อจะให้สูงเนาะ จะได้สูงกว่าถนนอะไรเงี้ยนะครับ พอเขามาทำถนนใหม่มันก็ทำให้ ถนนสูงกว่าหมู่บ้านมันก็ทำให้บ้านเวลาฝนตกก็ ข้างหลังก็จะเป็นคลองลาดกระบังติดกับ สนามบินสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะครับมันก็จะ มีคลองนะครับเป็นเรียกคลองส่งน้ำคลองลาดกระบังมีปะปนกันไปนะครับ ที่ของผมจะเป็นคลองลาดกระบังนั่นเองทีนี้ว่าคลอง มันไปไม่ได้แล้วนะมันไม่ได้แล้วมันก็เกิด การ น้ำเวลาน้ำในคลองมันไม่ไหลมันก็จะเข้าหมู่บ้านทันทีนะนี่เป็นบ้านของผมนะครับ ก็จะท่วมหมดเลยนะข้างๆบ้านนะครับ ก็จะเปียกทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ข้างๆบ้านนะครับผมก็ เสียหาย สิ่งของนะครับของใช้ตู้เย็นอะไรเงี้ยผมก็พังนะตู้เย็น สีแดงๆเนี่ยผมก็พังไปแล้วนะครับอันนี้พังไปแล้ว นะครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเครื่องเล่น นะครับ ก็มันเก็บไม่ทันมันก็จะเกิดอย่างตู้เย็นมันก็จะไปเจอใน เคล็กคอม ของตู้เย็นใช่ไหมฮะมันเป็นคอมเพรสเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ทำความเย็นมันไปทำ น้ำมันเข้าไปมันก็เวลาเรามาเสียบมันก็จะเกิดไฟช็อตทันทีนะครับ อันนี้ข้างๆบ้านผมนี่ก็ถ้าเราไม่กั้นก็โดนเต็มๆนะครับ เนี่ยต้องมาวิดออกนะข้างในเพราะมันจะเข้าไปข้างในนี่นะครับเนี่ย เล็กนิดเดียวนะครับอันนี้พอดีเอาก้อน อิฐบล็อกนะครับวันนั้นก็ได้ซื้อมาแล้วก็ให้ช่างเขาก่อปูนให้หมดไป700 บาทครับได้กั้นตรงนี้ก็เลยรอดไปนะวันนี้นะไม่งั้นเต็มหน้าบ้าน เมื่อกี้ก็วิทย์ออกไปนะครับเมื่อกี้แม่บ้านก็กำลังวิทย์อยู่ตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์ ก็ตกมาแป๊บเดียวนะครับค่อนข้างจะเร็วมากนะ20 นาทีก็ถือว่า แป๊บเดียวจริงๆต้องมาเช็ดอย่างนี้ตลอดเวลานะครับไม่งั้นมันจะซึมมาใน แผ่นกระเบื้องที่พอปูตรงนี้กระเบื้องมันจะซึมมาตรง รอยที่เรายาแนวครับมันจะซึมซับเข้ามาด้วยนะครับ ก็ต้องดูดไว้ตลอดเวลานะครับ นี่นะครับเวลาน้ำมันสะสมขึ้นมามันก็จะ ท่วมกันนะครับทั้งหมู่บ้านก็จะเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะครับตัวนี้หมู่บ้านของเราก็จะเป็น หมู่บ้านเล็กๆมีประมาณ100 กว่าหลังคาเรือนนะครับเป็นหมู่บ้านทาวน์เฮาส์นะครับ ชั้นเดียวนะครับก็ติดติดติดกันนะครับถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้แปลง บ้านไม่ได้เทขึ้นมาอีกมันก็จะท่วมกันเป็น อย่างนี้เลยนะครับแต่ ปกติหลายๆปีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีอย่างปี54ว่าท่วมเยอะก็ท่วมเป็นเดือนนะครับแต่ก็ไม่ได้เข้าบ้าน แค่ท่วมถนนเพราะตอนนั้นยังไม่ทำถนนลาดยางไว้แต่ตอนนี้ก็ทำถนนลาดยางขึ้นมาแล้วก็ทำให้ถนนสูงกว่าบ้านของพวกเราในหมู่บ้านนี้นะก็เกิดอาการน้ำท่วม นะครับที่เห็นดังกล่าวตรงนี้นะครับ ก็มีคนแก่อยู่ข้างๆบ้านอีกบ้านหนึ่งนะครับแกก็ที่นอนเปียกหมดอายุแกก็เยอะแล้วเนาะ80 กว่านะครับก็ไม่รู้จะทำไงนะครับช่วยกันไป